ครับ warclass4 เซิร์ฟเวอร์ฮอนบันครับเข้าถึงก็หวดก่อนก็ พิน จัดไป อันนี้รอบ2 ทุ่มนะครับโคตรแหลก เครื่องเรากากด้วยแหละ <laughs> อย่างว่า ทั้งโดนยิงทั้งโดนต่อยแล้วตอนนี้ นะครับมันแหลกครับแหลกมากครับบางทีปั๊มยาไม่ขึ้น และตอนช่วงนี้วอลมันมีอาการแบบ ตัวเรามันจะไปเร็วกว่า การแสดงผลมันจะไปเร็วกว่าตัวครับบางทีมันค้างโดนตี จอด <laughs> เวลาเราวิ่งเนี่ย มีนูแม่ทัพมาช่วยเรียบร้อยครับ นูช่วยมาเก็บไปครับ <laughs> รำคาญเหลือเกิน <laughs> มันแหลกไม่ใช่รำคาญเลยมันแหลก นินจาเมื่อกี้ ปาบปาบ เลือดเกิน 2,400 ครับตัวนี้ น่าจะคลั่งด้วยมั้งอย่างนี้ เอาพอกดกล่องก็วิ่งเข้าหา <laughs> วิ่งเข้าหา ปาบกอง 1,700 ครับยิงเราไม่ลง ถ้าไม่ลุมนะ <laughs> ถ้าไม่ลุมก็ไม่ลงเว้นแต่กระบี่ตัวโหดบวก10อย่างเงี้ยโอเคอันนั้น ยัง พะวงเลือดอยู่บ้าง กอง เมื่อกี้ยิงค่า <laughs> ตามครับ ถ้าเมื่อกี้กดอัตราก็ทันนะครับยาอัตราแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้พกอัตรากันมา กดแล้วก็ต้องพอเลือดไม่เต็มหลอดก็โดนอีกสวนอีกดอกเพราะว่า มันติดดีเลย์ ถ้าเป็นแบบ สงครามแบบเก่าที่เคยลง แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ ช่วงเซิร์ฟรวมเซิร์ฟใหม่ๆครับเลิกไปนาน แต่ช่วงที่เกิดยังมีคลาส2อยู่เนี่ย ปั๊มไปเลยครับ2ช่องนี่กดรัวไปเลย ถ้าเกิดโดนลุมเนี่ย เรียบร้อย ยิงแย่ <laughs> ยิงแย่มา skill หมู่ เก็บเด็กครับ อันนี้เล่นกับเขาหน่อยปาบปาบปาบ ปาบ ไม่ลงด้วยอ้าวลงแล้ว ไม่รู้ว่าเขากดยาตัวหนึ่งหรือว่ายังไงถ้ากด2ตัวไม่ลงแน่นอนครับดูท่าทางนะ ถ้าเขาไม่กดหรือว่ากดตัวเดียวก็ เป็นไปได้ครับ ยาป่าสักนิดหนึ่ง เนี่ย บางทีหลุดไปนู่นแล้วตัวเราก็เหมือนกับยืนนิ่งบางทีแต่เราเห็นว่ามันวิ่งแต่ความจริงแล้วมันยืนนิ่งอยู่ครับโดนตีตายเลยบางที ดงนี้ไม่น่าจะรอดมั้งครับ เข้ามาในดงอย่างนี้นะ มีนินจา คอยจิ้มอยู่ โดนพิษแล้ว หลบโอ้โหดาบหลบนินจาได้ <laughs> แต่คงไม่รอดหรอกหรือทางนะ ออกมาก่อนรอดไหม รอดหมอเขากระโดดยิงอยู่ครับ ตัวไหนที่ โอเคกว่าเราก็จัดก่อน นั่นครับ ปาบ ไป เอาหมอเรากองแล้ว ไม่ใช่หมอเราหมอฝั่งเรากองแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ 4-1 นั่นไงครับเรียบร้อย มันกดยาไม่ทัน มันไม่ใช่มันกดไม่ทันมันกดแล้วมันไม่ขึ้นมันเหมือนค้างๆไงไม่รู้ปกติมันกดขึ้นนะอย่างนี้ โอ้ ต่อให้ธรรมะตัวลงมาเพิ่ม อธรรมก็เยอะอยู่ดีครับ เว้นแต่ธรรมะโหดๆลงกันครบครับ แล้วแต่ว่าอธรรมก็ ยังมีตัวโหดๆยังลงกันมาไม่ครบอยู่ ตีหมอ ทันไหมไม่ทันครับ 3,900 เล่นสักแป๊บหนึ่งเล่นกับหมัดสักแป๊บหนึ่ง หมัดอัดเราประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าตีไม่ถึง 5,000 แล้วเดี๋ยวก็ไม่ลงนะนอกจากเว้นแต่แหลก เขาไม่เล่นละ เขาไม่เล่นแล้วก็ไม่เล่นละ หรือเราจะเล่น พิน เป้าหมายต่อไปไม่โดน ยังมี คลาสสี ของอธรรมนี่ก็ยังมีแบบนินไม่เทพที่ว่าผมไม่ค่อยเห็นในวอนะ ที่เท่าที่ผมลงนะ กับไม่ให้เธอไปที่เป็นนู ธนู ดี 600,000 หรือ 1.2 ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละอันนั้นก็โหดครับ หมุนทีลงไปกองวิน ตัวโหดอธรรมเยอะเยอะเยอะครับ แล้วก็ลงกัน เยอะด้วยเหมือนกัน เรามีคนมาช่วยแล้ว <laughs> ดูซิคนมาช่วยจะเหลือสักกี่คน โอ้โหรอบนี้เหลือเยอะครับแหมเหลือเชื่อจริงๆอ๋อมีหนูแม่ทัพมา คอย สอยให้ เอาปะ เอาไม่เอาแล้วก็ไล่ตามสักที ปาบปาบ กอง <laughs> เอาครับ แต้มยังเกาะกันอยู่ห่างกันประมาณ 2,000 กว่าๆใช่ปะ 3,000 ดิ 3,300 บางวันเนี่ย ยังไม่ทันไรห่างกัน ครึ่งหมื่นแล้ว <laughs> นี่ก็เกือบแล้ว หนุ่มเหมือนจะแม่ทัพเราจะยิงหญิงแย้อยู่ครับ นั่นนะหมุนอยู่ครับ 3,000 เรียบร้อยครับกอง ใช่ปะหญิงแย้ปะเมื่อกี้น่าจะใช่นะ สักทีไหม นินโหดครับ ถือมีดมีชื่อด้วย มัดสักทีไหม 1,400 ครับ เอาแล้วครับอยู่ในดงอีกแล้วครับ เอานะ สู้หน่อย ใจก็อยากสู้นะแต่แหลกแหลกเหลือเกิน เอานั่นไหนเขาตีเราเรียบร้อย ไม่มีโอกาสได้กดเลยบางทีกดแล้วไม่ปั๊ม เอาหมอไปเก็บแป๊บ เหมือนมีคนสอยหมอแล้วนะวิ่งไปดูก่อน อย่าตามเลยตีไม่ลงหรอก โอ้โห วันนี้ธรรมะมาค่อนข้าง เยอะกว่าทุกวันมั้งนะ ห่างอยู่ประมาณ 4,000 ครับแต้ม ก็คงชะตาเดิมแต่ว่า รู้สึกจะสู้ได้ดีกว่าหลายๆวันนะวันนี้ นี่ครับบวก9ดาบดักดานอะไรสักอย่างใช่ปะถ้าเพื่อนผิดชื่อผิดขออภัยครับเห็นแวบๆสอยก่อนครับบวก10แต่ไม่กดยา ก็จัดไปล่วง ช่วงนี้ตีตายยากกว่าเดิมหน่อยนึงเพราะว่ามีบัฟ เลือด500ครับ เลือดก็จะเยอะขึ้นของ คนที่เราจะตี <laughs> มันเลยทำให้เราตีได้ยากลงเพราะดาบเราแค่บวก6ไม่มีวินไม่มีอะไรเลยครับบวก6ด้วนๆนี่แหละ บวก6ไฟ8อ่ะมีไฟ8มาหน่อยนึง ซัดเหมาก่อน โดนใครหมุนเนี่ย 1,800 โอ้ อ๋อ เทพธนูหลักร้อยอยู่ในวงยิงเราสัก 2,000 เอา วูบเลย หน้ามืดเมื่อกี้ นึกว่ามาจากตรงไหน อยู่ตรงวงนั่นเอง มองหาตั้งนาน เอาแล้วครับ อยู่ในดงกันอีกครั้งครับ มีดาบดักดานมาช่วยครับ อ้าว ชะตากรรมเดียวกันครับ อยู่ในดงก็รอดยากครับ ค่อยๆสอยไปทีละตัว ขอร้องว่าอย่าแหลกตอนนี้ อ่ะ 2 ตัว นิ่งแล้ว เอา 3 ตัว หาตัวที่สอยง่ายๆก่อนครับ หมอ การตีหมอคือการเป็นกำลังใจ <laughs> ถือเอาเล็กเอาชัยอย่างหนึ่งครับ สกิลหมูใส่หมอเลย โดนทั้งคู่ ใครยิง น่าจะหมอยิงหมอครับ กวาดเรียบครับตรงนี้ ชุดนี้กวาดเรียบ เพราะไม่มีตัวโหดมาคอยจิ้มเรา แล้วก็ ยืนให้ทนเข้าไว้ครับ หมอมาช่วย ขอแก๊กหน่อยดิ หรือว่าเราขอไปแล้ว น่าจะขอไปแล้วนะ น่าขอแล้วครับ หมอแก๊กให้เราครับ ช่วงเขายิงแบบ ติดพันครับ <laughs> บางทีก็ต้อง เขาไม่ทันมองเนี่ย เราขอไป อ๋อ ยังไม่ขอแก๊กที เราขอแก๊กอะ เอาแก๊กให้อะ เนี่ย thank you <laughs> เอามายิงกันต่อ 20 ธันวาอะไรนี่ค่อนข้างถึกครับ ของค่อนข้างดี แต่ไม่รู้ว่ากดกี่ยา หรือว่ากดยาเดียว หรือว่าไม่กดเนาะ แต่ตีไม่เข้าครับ ตียังไงก็ไม่เกินเลือดอยู่แล้ว เลือดเดิมๆ ถ้าเกิดเลือดเดิมๆก็ตีไม่เกิน น่าจะเซตดี แล้วก็มีถือดาบบวก10นะ ถ้า มองผ่านๆ คะแนนเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆครับ จาก 4,000 ตอนนี้ 6,000 แล้ว บีนี้คลั่งหรือเปล่า แต่ก็กองครับ ตีไม่ตายก็หาตัวใหม่ครับ นี่ครับ นินสู้กับนินครับ เราตีหุ่นกันตรงนี้ดูนินตีกันดีกว่าครับ ไม่ต้องไปเข้าใกล้ครับ เดี๋ยวเขาจิ้มเรา <laughs> ขี้เกียจกดยา เดี๋ยวแหลก หมุนมาดูตรงนี้ดีกว่า ดูชะตากรรมของเพื่อนร่วมฝั่ง กับยิงแย้ ไปดูตรงนั้นต่อ เอากันไม่ลงครับ ดูท่าทางแล้ว มีชื่อทั้งคู่ครับ มีดเนี่ย มีดตรงแสงที่มีดนะครับ เป็นแสงแวบๆอยู่ มีชื่อทั้งคู่ครับ แต่ถ้านินจาลงธนูอีกตัวหนึ่งที่เป็น D 1.2 หรือ 1 D 600,000ไม่รู้ว่าถ้าลงก็ น่าจะสนุกครับธรรมะน่าจะยืนได้เยอะขึ้นครับเพราะว่ามีตัวโหดคอย ซับให้อยู่ เพราะปกตินี้เกิดแล้วก็ตาย แม่อย่างกับวัฏจักรอะไรสักอย่าง อ้าว เดี๋ยวสงสัยอยากจะเล่นด้วยกันอ่ะเล่นสักทีอ้าวไปไหนแล้ว กลับตีต่อ ไปไหนแล้ว ปากปะหน้า ที่เราไปตายในวงบ่อยก็เพราะโดนหุ่นตีโดนบอสตีโดนบอส ในวงตีด้วยแล้วก็โดนลุมด้วยมันก็เลยกอง ตาย2ครับรอบนี้ตีให้28ค้างซะเยอะเลย นินครับตี63แพ้4นูไหนใจ0ครับ